ตึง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 
เชิญครับ เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลุลาผมคังโป้ย
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเป็นผมเป็นรุ่นน้องพี่ชายดนวิทยา
รุ่นพี่รุ่นน้อง จริงๆแบบว่าแอบหวังนิดนึงว่ามึงกับกูไม่ควรเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กันเลยเพราะว่า ไม่งั้นเราจะเล่นอะไรเราจะได้แบบว่าชาตินี้เราอาจจะไม่เจอกันอีกแล้ว
<laughs>
ให้น้องก่อน
ได้ดิครับผม
พี่เป็นคนใจดี
โอเค คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปินไทยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ผมอาจจะชอบมีคำถามนึกไว้ในหัวตลอดว่าเอ้ยเวลาศิลปินเขาร้องเพลงเนี่ยมันก็เป็นเสียงเอกลักษณ์ของเขาเนาะแล้วเวลาเขาใช้ชีวิตปกติจะเป็นเสียงยังไงเช่นแบบน้าแอดคาราบาว เขาร้องเพลงยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่สมมุติเวลาเขาไปแบบว่าสั่งข้าว
อ่า อ่า
ป้าครับผัดกะเพราหนึ่งจานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือถ้าเป็นพี่ตูนบอดี้สแลม คุณป้าครับผม ผมขอกะเพราหมูสับสักจานได้ไหมครับ
อืม
หรือแบบพี่โตซิลลี่ฟูลป้า ผมขอกะเพราเนื้อสับหนึ่งจาน แต่แบบเฮ้ยแล้วถ้าเป็นพี่ลุลาอย่างเงี้ยเป็นแบบ Queen of Bossa Nova
อ่า
ป้าคะ หนูขอผัดกะเพราหนึ่งจาน อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามไปเรื่อย
นี่ถือว่าบูลลี่เราน้อยมากเลยนะธรรมดาเราไปออกรายการคนจะบูลลี่เสียงเราแบบหนัก
อ๋อจริงเหรอ
หนักหนัก
มีอีก9ข้อสิ
บูล
อ้าวกิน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 ก่อนกินก่อน
ลี่กูคนเดียวเหรอ บูลลี่กูคนเดียวเหรอ
กินด้วยเมื่อกี้พี่ขำผมคือนอกจากมุกในนี้แล้วแต่ถ้ามีลูกสร้อยที่ผมปล่อยไปแล้วพี่โดนนะ
ต้องกินด้วยเหรอ อ๋อก็ต้องกินหมดโอ้เป็นคนขำง่ายซะด้วยสิ
ใช่ครับ ก็กินสักหน่อย
พูดถึงนักร้องใช่ไหม
ครับ
ชอบบูลลี่นักร้องกันเหลือเกินที่พี่ตูนเขาพูดงั้นจริงนะเวลาเขาพูดกับเราอะ
อ๋อเหรอครับ
ถ้างั้นเราก็โปรโมทเพลงใหม่เลยซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะลุลา featuring อาทิวรา
เอาแล้วไง
ก็คือพี่ตูนบอดี้สแลมชื่อว่าความหมายของเวลา
ครับผม ครับผม
เธอจับมือฉันเอาไว้
เก็บรอยยิ้มที่เราต่างสร้างด้วยใจ
แล้วก็พี่ตูนพูดแบบนั้นจริงๆแต่ว่าถ้าพูดถึงศิลปินแกรมมี่คุณรู้จักศิลปินแกรมมี่ดีพอหรือเปล่าทำมาเป็นแบบน้าอุ้งน้าแอดลุลงลุลา
ก็พอได้อยู่ผมก็พอรู้จักอยู่
พี่เบิร์ดนี่ฟังไหม
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ เป็นไงผมเข้าแกรมมี่ได้ไหม
ไม่ได้ คุณไม่ผ่านค่ะ
ครับผม
คราวนี้เอางี้ดีกว่า ถ้าอยากที่จะ test นิดนึงว่าคุณรู้จักศิลปินแกรมมี่ดีพอหรือเปล่าคุณจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ได้
ได้ครับ ได้ครับ
ข้อแรกง่ายมากค่ะ ศิลปินอะไร กว้างขวางมากในหมู่ตำรวจ
ถ้าพูดถึงเรื่องพี่เต๋าสมชายเลย
เขาอยู่แกรมมี่ที่ไหนแล้ว
เห็นชอบไปคุยกับโรงพักบ่อย
อยู่แกรมมี่ที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเฉลย
ใครครับ
ปามี่
เพราะอะไรอ่ะ
จะดำจะดีจะดูจะโดจะเดจะดาจะดาดาดา
มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพรักมากชื่อพี่วัด แกก็ ไปได้ทฤษฎีหนึ่งว่าถ้าเราพูดคำหนึ่งซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยคนจะตลกผมก็เลยอยากเอามาทดสอบดูว่าพี่ลุลาจะตลกไหม
ค่ะ
เกี๊ยวซ่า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 แบบลุลาเกี๊ยวซ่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 า
แฮมหน่อยแฮมหน่อย
เกี๊ยวซ่า
เออ
เกี๊ยวซ่า ไม่หาด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ได้ยิ้มยิ้มได้ยิ้มยิ้ม
พอยิ้มยิ้ม
ต้องเป็นคำอื่น
คำว่าอะไร
พ่อมึงตาย เห็นไหมน่ารักทันที
เออ จริงๆพี่เป็นคนเหี้ยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แม่ไม่รู้นะว่ากูเหี้ยขนาดเนี้ย แม่ยังคิดว่าแบบอยู่บ้านถักโครเช
อ่า
ต์เลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้ เลี้ยงแมวปะ
ลิอบสี่ตัว
จริงเหรอ
จริงหมาสามแมวสี่
เราก็เลี้ยง
ครับนี่เห็นแล้วนี่รอยสัก
ใช่ปะ
เต็มเลย
ขอแรงหนึ่งได้ปะ
อะไรครับ
ขอไปดูแมวที่ห้องได้ปะ
ได้ครับ
แค่ได้แมวก็ชอบร้อง แค่ได้มองก็ชอบแล้ว
แต่มันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง
แต่มันไม่ใช่คำถาม
อ้าว
แมวอะไรห้ามขับรถ
แมวตาบอด ยอม
แมวแล้ว
อ่ะสักหน่อยละกัน เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อไอโชคก็ไปสักน้ำมันมาไปสักยักษ์
อ่า
ทีนี้พวกแก๊งเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นแบบพวกแบบ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วก็จะ เรียกง่ายๆว่าคือลบหลู่เลยก็คือแบบ
อืม
มึงอะไม่มีของจริงหรอกอะไรเงี้ยมึงสักอะไรไร้สาระ
อืม อืม
ไอ้นั่นเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงมาลบหลู่ของมีครูกู พวกผมมานั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกแล้วตอนหลังก็ move เข้ามาเล่นเกมอะไรกันข้างในไอ้โชคอยู่ข้างนอกคนนี้
อืม
ผมว่าเดินไปมองผมเห็นแบบ คือแบบ เฮ้ยเชี่ย
คัน
หรือว่านี่จะของจริงวะอะไรเงี้ยผมว่า
อ่า
เฮ้ยเชี่ยลุกไปดูใกล้ ตึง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  ตึงตึงตึง มันไปซ้อมเต้นไมเคิลอยู่อะดิ
อ๋
เลยเอ้ามึงไม่ได้ของขึ้นเหรออ๋อเปล่ากูเต้นไมเคิลอยู่
อ อ่า อ๋อ
ครับ
คุณชอบไมเคิลแจ็คสันเหรอคะเนี่ย
ชอบอยู่เพลงเดียวเพลงนี้แหละครับ หมดแล้วพี่
<laughs> โอเคกิน คุณพูดภาษาต่างประเทศบ้างไหมอ่ะ
ก็ภาษาอังกฤษนี่ผมก็พอได้อยู่
อังกฤษพูดได้ปะ How are you?
I'm fine.
Where are you going?
No, I'm stay here.
Oh, you're not going?
Yeah, I'm sleep here.
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอะสิเราจะพูดภาษาฝรั่งเศสกัน
เขามี Bonjour. Comment allez-vous?
อ่ะ อ่ะ
ได้แค่นี้แหละ
อ่าคราวนี้ถ้าเราพูดภาษาฝรั่งเศสคือต้องช่วยแปลให้หน่อยนะว่า ตอบว่าอะไรภาษาไทย
ได้ครับ
โคซอง
ครัวซองก็คือสบายดีไหม ครัวซองครับ
อ๋อ
กินครัวซอง
เอออันนี้กูก็งงเหมือนกัน คราวนี้ไหนลองพูดกลับดิถ้าเกิดว่าคำว่าผัดกะเพราอ่ะให้พูดเป็นภาษาฝรั่งเศส
พอใช่ไหมทางนี้ไหม
เออ
ไม่รู้ไงเราไม่รู้อะ
ใช่อะฝอยทอง
ฟอกของจบศิลป์ฝรั่งเศสมาไง
เออ อ๋อเหรอ
ครับผม
นี่พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
น้อยมากเนี่ยนะที่เจอผู้ชายเรียนศิลป์ฝรั่งเศสอ่ะ
อ่ะโรแมนติกไหม
อืม ก็
ผู้ชายเรียนศิลป์ฝรั่งเศสเขาบอกเป็นคนโรแมนติกนะ
เหรอ แต่ก็ดูน่าจะโรแมนติกนะ
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ
ก็ยังโรแมนติกอยู่
ผู้ชายอยู่3คนเขาก็ตายไปแล้วแล้วก็รอขึ้นสวรรค์ทีนี้ก็มีเทวดาอยู่หน้าประตูก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดใคร
อืม
ทำดีกับต่อภรรยาเนี่ย จะได้รถก็คือยิ่งทำดีมากเท่าไหร่รถก็จะแพงขึ้นเท่านั้น
อืม
ผู้ชายคนแรกเดินไปโอ้เจ้านี่ทำดีกับภรรยามากเอาไปเลยเฟอร์รารี่
อืม อืม
อีกคนนึงชอบทะเลาะกับเมีย ไม่ค่อยดีให้รถเก่าๆมาคันหนึ่ง ไอ้คนที่3นี่นอกจากทุบตีเมียแล้วยังนอกใจเมียได้เป็นแบบรถมอไซค์กังๆมาคันหนึ่ง
อืม
ผ่านไป3คนนี้อยู่บนสวรรค์มีวันหนึ่งไอ้คนขับมอไซค์เก่าๆหันไปเจอคนขับเฟอร์รารี่นั่งร้องไห้อยู่ เฮ้ยร้องทำไมโอ้โหคุณทำดีต่อภรรยาคุณคุณขับเฟอร์รารี่ กูเห็นเมียกูขับซาเล้งอยู่อะ get ไหม get ไหม ไม่ get ด้วย แต่หัวเราะให้เป็นตามน้ำใจตามอะไรอย่างนี้
หัวเราะพวกหน้าเหมือนพี่แจ๊ด ชอบพี่แจ๊ด
ต่อเลยครับผม
โอเค
ครับ
ก่อนจะไปขอถ่ายรูปคู่หน่อยได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปคู่ให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ กล้องนี้ก็ได้ค่ะกล้องนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ เราว่ารูปดีที่สุดอะมันไม่ใช่รูปที่เรามองกล้องนะ
เป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปที่เรามองกัน
อย่าเด้ออย่าเด้อ เอาจริงเด้อ
อ้าวค่ะค่ะด้วย
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแชทไลน์ของเพื่อน
อืม
เพื่อนก็เห็นว่าตลกดีก็เลยแคปมาให้ผมอะไรเงี้ย
อืม
เป็นแฟนกัน ไอตัวผู้ชายไปกินเหล้า
อืม
ชื่อไอซอยไปกินเหล้านอกบ้านผู้หญิงชื่อคณะอยู่บ้านที่รักอยู่ไหนบอกออกมากินเหล้าบ้านเพื่อนมีอะไรบอกมีปัญหาจะถามว่ามาสิมีรถบรรทุก3คัน
อืม
คันหนึ่งบรรทุกกุ้งอีกคันบรรทุกปลาอีกคันบรรทุกหอยขับมาติดไฟแดงพอไฟเขียวคันกุ้งเลี้ยวซ้ายคันปลาเลี้ยวขวา คันหอยทำยังไง ผู้ชายพิมพ์กลับไปเลย กำลังกลับบ้านครับ ครับ
ผู้ชายจะชอบพูดคำว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แบบเราจะต้องลงลมที่คำว่าไอ้เหี้ยนี่ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
มันเลยดูแบบหยาบคายหรือว่าดอกทองเงี้ยมันก็ดูหยาบคายเราแนะนำว่าลองเปลี่ยนแบบเป็นเสียงสอง
ครับ มันไปเน้น ลองได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห มาเป็นดอกไม้เลย
ไอ้ดอกทอง้
โอ ยโอ้โหหวานหอมลาเวนเดอร์
เอเค น่ารักขึ้นป่ะ
แรกๆได้แต่หลังๆเริ่มพี่เหมือนคิดจริงอ่ะเหมือนด่าจริงอะไรเงี้ยผมก็
หรอไม่ไม่ไม่
ไม่ได้คิดนะ
หารากอย่างเงี้ยน่ารักจะตาย
ภาษาดอกไม้
ค่ะค่ะ
โอเค
อันนี้มุกเจเลยนะ
จัดไป
เขาบอกว่าเรามาใส่เจใช่ไหม
ครับ
เราต้องโชว์ความเจนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้เป็น เรื่องที่แม่เล่า
อ่า
สมัยเราเด็กๆแม่ไปร่วมงานแต่งงานงานหนึ่ง
อ่า ครับ
ซึ่งเราอะจำไม่ได้หรอกเจ้าบ่าวชื่ออะไร แต่เราจำแม่นเลย เจ้าสาวชื่อจิ๋ม
อืม
แล้วจิ๋มธรรมดาไม่ได้จิ๋ม อย่างนี้ให้ถูกวรรณยุกต์คราวนี้แม่บอกว่าไปร่วมงานปุ๊บ พิธีกรก็บอกว่าอ่ะ เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวพูดขอบคุณเจ้าสาวนิดนึงเจ้าบ่าวก็อ๋อ
อืม
วันนี้ ผมก็ อยากจะพูดขอบคุณเจ้าสาว จิ๋ม น่ารักมาก
อืม
ทุกๆครั้งที่ ผมท้อ ผมก็มีจิ๋มคอยปลอบใจ ปอบประโลม ไม่ว่าผมจะไปพบเจออะไร จิ๋มก็ทำให้ผมรู้สึกดีเสมอ
อืม
ไม่ว่าผมจะไม่สบาย จิ๋มก็ดูแลผมดีมาก
อืม
ไม่ว่าผมจะอาหารเป็นพิษ อ้วกออกมาหมด จิ๋มก็ดูแลผมดีมาก
อืม
ไม่ว่าเราจะเลิกกันกี่ครั้ง ทุกครั้งผมก็ยังกลับมาหาจิ๋มเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมอยากจะแสดงความรักจิ๋มต่อหน้าทุกๆคน ผมจะขอจูบจิ๋มโชว์ทุกคนครับ แม่บอกว่าวันนั้นอบอวลมาก ตราตรึง
<laughs>
ในงานมีแต่จิ๋มเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ่า เพื่อพี่พูดเรื่องจิ๋มมาแล้วผมมีเรื่องจิ๋มเหมือนกัน
มันต้องต่อเนื่องใช่ไหม
ต่อเนื่องต่อเนื่องมีแม่คนหนึ่งเขาก็มีลูกสาวเนาะลูกสาวประมาณ15-16อะไรเงี้ยเขาก็สอนลูกว่าถ้ามีผู้ชายมาจับหน้าอกจับนมเนี่ยให้พูดว่ายาแต่ถ้ามีผู้ชายมาจับจิ๋มให้พูดว่าหยุดนะไหนทวนตามสิลูกถ้าผู้ชายจับนมยาผู้ชายจับจิ๋มหยุดนะลูกก็ฟังมาอย่างดีเลยผ่านไป4-5 เดือนลูกท้องเริ่มป่องๆแล้วแม่ก็โกรธเลยเฮ้ยไหนสอนแล้วไงว่าห้ามพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็หนูตามที่แม่บอกเลยนะพอผู้ชายมาจับหน้าอกหนูก็ยาผู้ชายก็อุ้ยขอโทษครับแต่ผู้ชายก็เลื่อนไปจับจิ๋มอีกหยุดนะผู้ชายก็เฮ้ยขอโทษครับผู้ชายมันก็นั่งคิดเฮ้ยเอาไงดีวะผู้ชายก็เริ่มเฮ้ยลองอีกแบบนึงจับยาจับหยุดนะอย่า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 หยุดนะ ครับมุกมีแค่นี้ครับ
อันไหนพูดถึงเพื่อนสนิทเราคุณป๊อปปองกูล
คุณป๊อป
เขาชอบเรียกเรา คุณเรียกเราอะไรนะ ควีนปะ Queen of Bossa Nova
Queen of มาบาสโนวา
คุณป๊อปเขาจะเรียกเจ้าหญิง
อ่า
เพราะเมื่อก่อนมีคนตั้งฉายาเราเป็นแบบเจ้าหญิงบอสโซโนวาตอนนี้ไม่เป็นละ
อืม
ตอนนี้เป็นอะไร <laughs> เป็นแบบเสร็จแล้วเขาเรียกเราเจ้าหญิง
ครับ
ต่อด้วยเอสเปรสโซ่
เจ้าหญิงเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่คือกาแฟอะไร
เอสเปรสโซ่ว่ากาแฟใส่นม
กาแฟไม่ใส่นม มึงกินกาแฟปะเนี่ย
อันนั้นลาเต้อันนั้นลาเต้
เสร็จแล้วเขาเรียกเราเจ้าหญิงเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่คือกาแฟไม่ใส่
อ่า นม
คือสมัยก่อนเราไม่มีนม
อ่า
พอตอนนี้เราแก่แล้วเรานมใหญ่แล้ว ไปทำมาแล้วเรียบร้อยคราวนี้เราก็เลยเรียกเขากลับ
อ๋อ อ่า
คุณคิดว่า ถ้าคุณป๊อปเป็นเจ้าชายเนี่ย คุณจะเป็นเจ้าชายอะไร
เจ้าชายโคกลิตอะไรอย่างงี้ตัวใหญ่ๆหน่อย
ผิวดำๆใช่ไหม
อ่าตัวใหญ่ๆอะไรอย่างงี้
เราเรียกเขาว่า
อ่า
เจ้าชายชานมไข่มุก
เจ้าชายชานมไข่มุก
เพราะว่าเขานมใหญ่มาก นมเยอะมาก แต่ว่าไข่เล็กแค่นี้
<laughs>
แม่งคนหรือปลาริวกิววะ
รู้ได้ไงเคยเห็นเนาะ
เอ้ยเห็นมาหมดแล้ว กูถึงไม่มีแฟนเป็นคนอ้วนไง มองไม่เห็น
โอเคหมดแล้วครับผม wrap up wrap up เป็นยังไงพี่ลุลาวันนี้โอ้ยโอ้โหเรากินกันไป
แล้วยังไงอ่ะ
น่าจะมี rap is now อย่างนั้นอัน rap
อ๋อยับยับ
เฮ้ย yo yo คุณชื่อลุลาผมบอกเลยหน้าตาคุณโคตรมีราคา ผมบอกเลยผมเห็นคุณผมอยากจะกลายเป็นดารา ถ้าไปจีบคุณสวัสดีครับพี่ลุลา ไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้
เออได้
ครับผม
อยู่ได้อยู่ค่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกไหมครับพี่
ก็สนุกดีก็เหมือนแบบ คือถ้าเราสนิทอ่ะเราจะเริ่มพูดคำหยาบด้วยแล้วส่วนมากน้องๆผู้ชายบางคนจะกลัวเพราะว่าแบบ
อืม อ๋อ จะไม่กล้าพูดคำหยาบกับพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาปีนเกลียวหรือว่าเฮ้ยแบบ มันไม่สุภาพหยาบคายแต่จริงๆคือจริงๆพี่เสียงอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่คือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แต่คือสำหรับพี่อยากให้พูดกับพี่ได้ใช่ไหม อ๋อเอามึงพูดเองนะ
เออ เออ
มึงพูดเองนะ
เออ
เออ
โอเค
โอเค
มึงต่อยกูข้างหน้าปะล่ะ
อ้าวกูผู้หญิงกูก็ใส่ได้นะเอาไหมอ่ะ
เอาดิเอาดิกูจับจิ๋มนะ
เอาดิ อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับชนแก้วชนแก้วครับ
เอาไปด้วยเลยเดียว
สำหรับคุณผู้ดูคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยากให้คังโป้ยไปเจอใครอยากให้ comedy เหล่านี้ไปเจอใครหรือใครมาเจอกับเรา ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมคุณผู้ดูผู้ชมครับ